อวิน
คุณชายวี คุณชายวี ข้าถูกพิษของกงหยวนจือแล้ว ไม่มียาถอนพิษ ข้าอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ท่านถือโอกาสนี้ส่งตัวข้าออกไป
ไม่
บอกกับทุกคนว่า ข้าเป็นสายลับอู่ฟัง
ไม่ ไม่ได้
ท่านฟังข้าพูด ท่านต้องส่งข้าออกไป ปกป้องความบริสุทธิ์ของท่าน
อวิน ข้าใกล้จะได้ยาถอนพิษแล้ว อดทนอีกหน่อยได้ไหม
คุณชายวี ข้าไม่อยากกลายเป็นภาระของท่าน
อวิน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ข้าเลือกเจ้า ในใจของข้า เจ้าก็คือเจ้าสาวของข้าแล้ว เจ้าเป็นอูเฟิงก็ได้ ไม่ใช่หวินเหวยซานแห่งหลีซีก็ได้ แต่ในใจของข้า เจ้าก็คืออาหวิน ข้าไม่มีทางให้คนอื่นทำร้ายเจ้า เชื่อข้านะ
ทำไมถึงเป็นข้า
ตอนนั้นข้าก็บอกกับเจ้าไปแล้ว ตอนแรก ข้าแค่อยากหาคนที่งดงาม
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ ข้าพบว่าเจ้าไม่ได้งดงามเลย เออ คือ ความหมายคือ เจ้าไม่ได้แค่งดงาม เจ้ายังใจดีมาก ทุกอย่างล้วนทำเพื่อข้า คอยช่วยข้าเงียบๆอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าข้าทำอะไร เจ้าก็จะอยู่ข้างข้าไม่ไปไหน สรุปก็คือ ในทุกๆด้าน ล้วนดีมาก ดีมากๆ ต้องเป็นเจ้าแล้ว อาวิน ข้าเป็นสามีของเจ้า ข้าต้องปกป้องเจ้า แต่ ข้าก็เป็นประมุขสำนัก ข้าไม่สามารถปกป้องสายลับอูเฟิงคนหนึ่งได้ ข้า
ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเข้าใจ เข้าใจทุกอย่าง
เจ้ายินดีเชื่อข้าไหม?